อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สถานีโตเกียวนะ ผมต้องแวะลงมาเพื่อซื้อเบนโตะขึ้นไปกินบนรถไฟทุกครั้งเลยครับเพราะของกินเนี่ยเยอะมากหลากหลาย ซึ่งผมอาจจะพาทุกคนไปดูคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อยู่ที่หน้าสถานีโตเกียวนะครับที่นี่ถ่ายรูปสวยนะครับ แม่วันนี้น้องไอผมสวยมากๆนะครับเพราะเมื่อคืนน้องไอทรีทเมนต์ด้วยเครื่องอบไอน้ำตัวนี้นะครับ ใช้ง่ายๆสะดวกปลอดภัย และแล้วเราก็ถึงสถานีของกินแล้วฮะจุดรวมพลเลยนะฮะมีของกินโอ้โหเยอะมาก มีขนมปังมีเออเรียกว่าครบทุกอย่างดีกว่า เป็นบนโตะเอยซูชิเอยขนมปังขนมขบเคี้ยวที่นี่มีทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ที่ผมยกให้เป็น the best นะฮะคือนี่ฮะโอโทโร่ สุดๆนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณเกือบ สามสิบ นาทีนะเผื่อเวลากันด้วยนะครับทุกคน และแล้วก็มาอยู่ตรงสถานีที่เราจะไปฮิกาชิกันนะฮะโอ้โห ตรงนี้นะฮะมีของกินให้โดนอีกแล้วฮะเป็นน้ำแบบน้ำแบบเออเรียกไงน้ำเต้าหู้ผสมกับผลไม้ต่างๆนะฮะแล้วก็ลองดูนะฮะส่งเต้เต้ไปลองเลยฮะนี่น้องไอยิ้มแล้วครับวันนี้น้องไอผมสวยไหมครับทุกคนอย่าลืมนะฮะดูที่ตะกร้านะฮะอันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ผสมแบบกีวีกับบรอกโคลีนะน้องไอบอกว่าอืมมันแปลกๆไปหน่อยนะพี่นะ แต่ว่ามีอันนึงอะเป็นสตรอเบอรี่กับน้ำเต้าหู้นะผสมกันอันนี้น้องไอบอกว่าเฮ้ยไงเข้าท่าเข้าท่าพี่ อันเนี้ยได้อันเนี้ยได้ และแล้วนะฮะรถไฟก็มานะก็ขึ้นไปครับ แล้วก็เริ่มแล้วลงมือสำรวจของกินนะอันนี้ก็เป็นโต๊ะที่เราซื้อกันมานะครับ นี่ของน้องไอฮะอันนี้ของผมเป็นข้าวหน้าปลาไหลนะครับ ถ้าใครไปสถานีโตเกียวนะฮะแวะชมกันได้นะครับ